สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สิบสอง สงขลา และกลุ่มมานีมานะ เสนอ พ่อมดแห่งบ้านขนม ณ กลางป่าลึก มีบ้านหลังใหญ่ลึกลับตั้งอยู่หลังเดียวโดดเดี่ยวกลางป่า บ้านหลังนี้ทำมาจากขนม จึงส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วทั้งป่า เจ้าของบ้านคือ พ่อมดแห่งบ้านขนม พ่อมดปรารถนาที่จะรักษาดวงตาของตัวเองให้กลับมามองเห็นอีกครั้ง จึงเรียกของตนเข้ามา เจ้าแมวดำ เจ้าค้างคาว พวกเจ้าอยู่ไหน มาหาข้าหน่อยสิ เมื่อแมวดำกับค้างคาวได้ยินเสียงพ่อมดผู้เป็นนายเรียกหา จึงรีบเข้าไปหาพ่อมดทันที
เจ้านาย มีอะไรให้ข้ารับใช้เหรอ บอกข้ามาเถอะเมียว
ขอให้สั่งการมาได้ ข้าทั้งสองจะจัดการให้ท่านอย่างรวดเร็ว
ดวงตาของข้ามืดบอดมาเป็นเวลานาน ตอนนี้ข้าค้นพบวิธีการรักษาดวงตาของข้าให้กลับมามองเห็นเหมือนเดิม พวกเจ้าจงไปหาเด็กให้ข้าหนึ่งคน
เย้ ดีใจจัง อีกไม่นานท่านก็จะมองเห็นเหมือนเดิม
ว่าแต่ว่า ท่านต้องการเด็กมาทำอะไรเหรอท่าน เมียว
<laughs> ข้าค้นพบสูตรน้ำซุปรักษาดวงตา น้ำซุปนี้จะต้องใช้เด็กหนึ่งคน เอามาต้มกับเครื่องปรุงต่างๆ
ฮะ เอาเด็กมาต้ม
เอาเด็กมาต้ม
แล้วจะมีเด็กที่ไหน ยอมมาให้ท่านต้มกินล่ะ
ข้าก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ว่าจะหาวิธีไหนที่จะไปเอาเด็กมาให้ท่านพ่อมดได้นะ เมียว
เมื่อพ่อมดได้ยินเช่นนั้น พ่อมดจึงยื่นขนม น้ำอัดลม และลูกอมหวานๆให้แมวดำและค้างคาว
เย้ยขนมหลอกเด็ก
เย้ยขนมหลอกเด็ก สีสันน่ากลัว
รสหวานน่าขยะแขยง
แต่เด็กๆชอบ <laughs> พวกเจ้าเอาของเหล่านี้ไปหลอกเด็กๆมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อสมุนทั้งสองได้ยินเช่นนั้น จึงรีบไปจัดการตามคำสั่งของพ่อมดทันที ส่วนอีกฟากหนึ่งของป่า มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันสี่คน พ่อ แม่ ไก่โต้ง และแตงกวา คืนหนึ่งหลังจากที่พ่อแม่ส่งลูกเข้านอน พ่อกับแม่ก็ปรึกษากัน
พ่อ ปีนี้ฝนไม่ตกเลย ข้าวในนาก็ไม่ออกรวง ผักที่ปลูกไว้ก็แห้งเหี่ยวซะหมด พรุ่งนี้เราคงต้องไปเก็บผลไม้แล้วก็สมุนไพรในป่ามาไว้ขาย ส่วนลูกๆก็คงต้องไปช่วยพวกเราด้วย
ไก่โต้งและแตงกวาแอบได้ยินที่พ่อแม่พูดกัน ไก่โต้งจึงบอกกับแตงกวาว่า ตอนนี้ครอบครัวเราลำบาก เราจะต้องออกไปช่วยพ่อแม่ทำงานนะ
แต่ฉันไม่อยากออกไปที่ป่า ฉันอยากทำงานที่บ้านมากกว่า
เมื่อไก่โต้งได้ยินน้องพูดเช่นนั้น ทั้งคู่จึงบอกกับพ่อแม่ว่าอยากอยู่ทำงานที่บ้านมากกว่า แต่พ่อแม่ก็เป็นห่วงว่าลูกจะอยู่เพียงลำพัง และงานที่บ้านนั้นมันไม่ได้ช่วยให้ได้เงินเพิ่มขึ้น สองพี่น้องจึงต้องไปกับพ่อแม่ด้วยความฝืนใจ ด้วยความสงสารน้อง ไก่โต้งจึงนึกวิธีการที่จะหาทางกลับบ้านด้วยตัวเอง วันรุ่งขึ้น ทุกคนก็ออกเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อไปเก็บผลไม้และสมุนไพร ทั้งสี่คนค่อยๆเดินทางเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตลอดทางที่เดินมานั้น ไก่โต้งแอบปล่อยก้อนหิน ทีละก้อน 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 ตลอดเส้นทางตั้งแต่จากบ้านมาถึงป่า เมื่อถึงบริเวณต้นไม้ใหญ่กลางป่าลึก พ่อได้บอกให้ลูกทั้งสองคอยอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี้ อย่าไปไหน ให้อยู่กับแม่ แล้วพ่อก็ออกไปเก็บผลไม้ในป่า ได้ผลไม้มาเยอะแยะมากมาย ได้ผลไม้เยอะแยะมามากมายเลย เราเอาไปขายที่ตลาดก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาเก็บใหม่ เราจะได้เงินเยอะ ส่วนแม่ได้เดินหาของป่าไปเรื่อยๆ จนเจอกับแหล่งสมุนไพรเยอะแยะ จึงกลับมาบอกลูกทั้งสองว่าให้คอยอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ อย่าไปไหน เพราะอีกไม่นานพ่อก็จะกลับมา ไก่โต้งและแตงกวาจึงคอยอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ และแม่ก็รีบเข้าไปในป่าลึกเพื่อเก็บสมุนไพร แม่เก็บสมุนไพรได้มากเช่นกัน จึงมีความคิดขึ้นว่า
ถ้าเรารีบเอาไปขายในตลาดซะก่อน แล้วค่อยกลับเข้ามาเก็บใหม่อีกรอบ เราก็จะได้เงินมากขึ้น
ถึงแม้ว่าจะห่วงลูกทั้งสอง แต่แม่ก็รู้ว่าพ่อจะคอยดูแลอยู่ ในตลาดที่เต็มไปด้วยของขายมากมาย พ่อก็เอาผลไม้มาขาย แม่เอาสมุนไพรมาขาย ทั้งคู่ได้เงินตามที่คิดไว้ พ่อกับแม่เจอกันโดยบังเอิญ
อ้าวพ่อ
อ้าวแม่
นี่ดูสิ ฉันเอาสมุนไพรมาขายได้เงินแล้วนะ
ฉันก็เอาผลไม้มาขายได้เงินเยอะแล้วเหมือนกัน
ดีใจจังเลย เรามีเวลากลับไปหามาขายได้อีก
ใช่ใช่ใช่ แล้วทั้งคู่ก็ตกใจ เพราะนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย แม่ แล้วลูกล่ะ
ลูก ลูกก็อยู่กับพ่อนะสิ
เฮ้ย ลูกไม่ได้อยู่กับพ่อ ลูกน่ะอยู่กับแม่นี่
ฮะ ลูกไม่ได้อยู่กับพ่อ แล้วก็ไม่ได้อยู่กับแม่ แสดงว่าลูกอยู่ในป่านะสิ
เฮ้ย ลูกอยู่ในป่าเหรอ
เฮ้ย เรารีบกลับไปตามหาลูกกันเถอะ
ไป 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 ขณะเดียวกัน แมวดำก็ได้หอบขนมหลอกเด็กมาเต็มหลัง
ฟุตฟิชฟุตฟิชเฮ้ยก้อนหินพวกนี้ อ๋อ ข้ารู้แล้วล่ะ ต้องเป็นเครื่องหมายนำทางกลับบ้านของเด็กๆแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นข้าจะวางขนมหลอกเด็กไว้แทนละกัน นี่ แวบ นี้ก็ด้วย นี่แน่ เมียว <laughs> เด็กๆจะต้องเสร็จข้าแน่นอน เมียวเมียว วิธีการนี้จะต้องได้ผลหลอกล่อเด็กได้แน่ๆ เมียว <laughs> เมียว <laughs>
ไก่โต้งและแตงกวาคอยพ่อกับแม่อยู่นานมาก พ่อไม่ได้มาอย่างที่แม่บอกไว้ และแม่ก็เดินหายเข้าไปในป่าลึกนานแล้ว จนทั้งคู่รู้สึกว่าโดนเอามาปล่อยทิ้งในป่า
พี่ เราจะทำยังไงดีล่ะ ฉันกลัวแล้วฉันก็อยากกลับบ้านแล้ว
ดูนี่ก่อนสิ พี่น่ะเอาก้อนหินทิ้งไว้ตลอดทางที่เราเดินมา คราวนี้เราก็รอให้พระจันทร์ขึ้นเราจะได้เห็นก้อนหินอย่างชัดเจน
เหรอ จริงด้วยจริงด้วย
จากนั้นเราก็เดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เย
เย้
้
เราจะไม่หลงป่าแล้ว
ไก่โต้งและแตงกวารอให้พระจันทร์ขึ้น เพื่อที่จะได้เห็นก้อนหินอย่างชัดเจน เมื่อพระจันทร์ขึ้น ทั้งสองก็ออกจากป่าไปตามทางที่ทิ้งก้อนหิน ไปกันเถอะ แตงกวา
ไปกันเถอะพี่ ไป
ไปไปไป ทั้งคู่เดินไปตามทางที่มีก้อนหินเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้สึกหิวและเหนื่อย ไก่โต้งบอกกับแตงกวาว่าให้อดทนอีกหน่อย เรามาถึงครึ่งทางแล้ว อีกไม่นานก็จะกลับถึงบ้าน แต่และแตงกวาก็เหลือบไปเห็นขนมเข้า
พี่พี่ตรงนั้นมีขนมเยอะแยะเลยอ่ะเราไปกินกันเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นั่นมันขนมใส่สีทั้งนั้นเลยนี่
อืมอร่อยดีพี่ลองกินดูสิแก้หิวได้ด้วยนะ
แต่
โอ้โหตรงนั้นน่ะมีน้ำอัดลมแล้วก็ขนมกรอบๆอีกด้วยอ่ะพี่ลองกินดูสิ ลองดูเถอะน่า
เฮ้ย จะดีเหรอ
ดีสิ จะได้ไม่หิวไง
อืม
ลองดูเถอะพี่อร่อย
อืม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  เฮ้ย อร่อยจริงๆด้วย ซ่า สะใจ
โอ้โห พี่ยังมีขนมอีกเยอะแยะเลยนะเราไปตามทางที่มีขนมดีกว่าไปกันเถอะขนมเยอะแยะเลย
เฮ้ย ไม่ดีมั้ง แตงกวา
ดีสิ พี่ดูนะขนมพวกนี้อ่ะเขาทำให้เด็กอย่างเรากินไม่น่าจะมีอะไรอยู่แล้วไปเถอะพี่ นะนะฉันไปก่อนละ
เดี๋ยว แตงกวา แตงกวา
อุ๊ยขนมเยอะแยะเลย
แตงกวา เออ แตงกวา รอพี่ด้วย และทั้งสองก็เดินไปถึงป่าลึกอีกฟากหนึ่งจนไปพบกับบ้านประหลาดหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้หลังคาทำจากอมยิ้มและลูกอมหลากสี หน้าต่างทำจากไอศครีม ส่วนประตูทำจากขนมปังหนานุ่ม ประดับตกแต่งด้วยขนมเยอะแยะตามส่วนต่างๆของบ้าน บ้านประหลาดหลังนี้ ส่งกลิ่นหอมของขนมอบอวนลอยมาแตะจมูกของไก่โต้งและแตงกวา จึงทำให้เด็กทั้งสองรู้สึกหิวมากยิ่งขึ้น
โอ้โห พี่ดูสิบ้านหลังนั้นทำจากขนมอ่ะ น่ากินที่สุดเลย
อุ๊ย อดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันขอกินหลังคาก่อนแล้วกันนะ
อืม
นี่นะอืม อร่อยจังเลยอ่ะหวานดีนะพี่อืมอืม
อืม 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 อร่อยจังเลย
ใช่ใช่
ไม่นึกว่าจะอร่อยอย่างนี้
กินอย่าง
อืม
กินกันกินกัน อืม
นี่ใครแอบมากินบ้านของข้าเนี่ย เด็กทั้งสองได้ยินเสียงจึงตกใจหนีออกมา เจ้าของเสียงคือพ่อมด เมื่อเห็นว่าเป็นเด็กทั้งสอง จึงแกล้งสงสารเชิญเด็กทั้งสองเข้าไปในบ้าน อ้าวพวกเธออยากกินอะไรก็กินได้เลยตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ คราวนี้ เด็กทั้งสองเสร็จข้าแน่ <laughs> เด็กทั้งสองกินขนมที่ตัวเองชอบจนอิ่มแปร่และผล็อยหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่า ไก่โต้งถูกจับขังอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้ว ไก่โต้งร้องให้แตงกวาช่วย แต่แตงกวาก็โดนพ่อมดขู่เอาไว้ และบังคับให้ทำงานบ้าน พ่อมดเห็นว่าไก่โต้งนั้นมีร่างกายที่ผอม จึงอยากจะทำให้อ้วนก่อนที่จะเอาไปต้มน้ำซุป แตงกวา เจ้าจงเอาขนมเหล่านี้ไปให้พี่เจ้ากินซะ
ฮะ ขนมอะไรเหรอคะ
<laughs> พวกขนมเคลือบน้ำตาลหวานๆ กินแล้วจะอ้วนขึ้น มีน้ำหนัก แต่ขาดสารอาหาร
เฮ้ย
ขนมกรอบๆที่เต็มไปด้วยผงชูรส ทำให้ตัวอ้วนใหญ่แต่ไม่มีแรง
เฮ้ย
น้ำอัดลมซ่า ใส่สี กินแล้วพุงกางกินขนมได้เยอะ แต่จะทำให้กระดูกกรอบและเจ็บพุง
โอ้
<laughs>
พ่อมดขนมพวกนี้มันอันตรายขนาดนี้เลยเหรอข้าไม่ให้พี่ข้ากินหรอก
เจ้าอย่ามาพูดมาก แตงกวา เอาไปให้พี่เจ้ากินซะ ไม่งั้นเจ้าโดน แตงกวาจึงต้องรับคำสั่งของพ่อมดด้วยความจำเป็น แต่แตงกวาไม่อยากให้ไก่โต้งกินของเหล่านี้ เพราะรู้ว่ามันทำร้ายสุขภาพ แตงกวาจึงแอบสลับสับเปลี่ยนอาหารที่มีประโยชน์ แล้วเอาไปให้ไก่โต้งกินทุกมื้อ วันหนึ่ง พ่อมดอยากรู้ว่าขนมต่างๆที่เอาให้ไก่โต้งกินนั้น จะทำให้ไก่โต้งตัวอ้วนขึ้นขนาดไหน จึงได้สั่งให้ไก่โต้งยื่นข้อมือออกมาให้จับ ไหนไก่โต้ง ข้าขอจับข้อมือเจ้าหน่อยสิ อืม เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมเจ้าถึงผอมอย่างนี้ เจ้านะกินขนมของข้าไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะ ทำไมเจ้ายังไม่อ้วนขึ้นเลย แตงกวา เจ้าจงไปเอาขนมมาให้ไก่โต้งพี่เจ้ากินมากขึ้นกว่าเดิม พี่ของเจ้าจะได้มีกระดูกกรอบๆตัวอ้วนๆแต่ไม่มีแรง <laughs> แตงกวาก็ได้สลับสับเปลี่ยนอาหารให้กับไก่โต้งทุกมื้อไป และทุกวันพ่อมดก็จะมาจับข้อมือของไก่โต้ง อืม อืมอืมเฮ้ย อืมเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เจ้ากินของไปตั้งเยอะแยะทำไมเจ้ายังไม่อ้วน อืม อืมอืมเฮ้ยแตงกวาข้าไม่อดทนรอแล้ว ข้าจะต้มพี่ชายเจ้ากินเดี๋ยวนี้ ไปเตรียมหม้อน้ำซุปเดือดๆเอาไว้ ฉันจะปรุงน้ำซุปรักษาดวงตาของฉัน
ฮะหม้อน้ำซุปเหรอ เตรียมน้ำซุปเหรอ เฮ้ยทำไงดีอะทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดี
ดวงตาของข้ากำลังจะหายแตงกวาไปเตรียมน้ำซุปหรือยัง
ฮะ อ่ะอ่ะกำกำลังจะไปเตรียมตอนนี้ละค่ะ
แตงกวาตั้งหม้อใบใหญ่และต้มน้ำตามคำสั่งของพ่อมดพ่อมดค่อยๆใส่ส่วนผสมค่อยๆกวน <laughs> ดวงตาข้ากำลังจะหาย ลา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  อืมหอมน่ากินเหลือเกิน เดี๋ยวข้ากินน้ำซุปที่ต้มด้วยไก่ต้มแล้วตาข้าก็จะกลับมาหายเหมือนเดิม เอ เอแต่น้ำซุปมันขาดอะไรไปนะเนี่ยอืมขาดอะไรไปเนี่ย
ฉันนึกออกแล้วล่ะ พ่อมดคะพ่อมดพ่อมด
อะไรแตงกวาอืม
น้ำซุปอะต้องใส่พริกไทยค่ะ
ใส่พริกไทยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม อืมพริกไทยเออใช่จริงๆด้วยแหม <laughs> ไม่เสียอะไรจริงๆที่เจ้าอยู่กับข้า <laughs> ดีมากเจ้าจงไปเอาพริกไทยมาให้ข้า ไปเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะพ่อมดเดี๋ยวหนูจะไปเอาพริกไทยมาให้พ่อมดนะคะรอแป๊บเดียว
ดีมาก <laughs> น้ำซุปใส่พริกไทยหน่อยก็อร่อย
พริกไทยมาแล้วค่ะพ่อมดเนี่ยพ่อมดเอาไปใส่น้ำซุปได้เลยค่ะ
อืม <laughs> ดีมาก เอาพริกไทยมาให้ข้าได้เลย
นี่ไงคะเอาไปเลยพริกไทยรสชาติเผ็ดร้อน ฟ
เฮ้ย
ู
โอ้ย เจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะแตงกวาอืมเออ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 อะเจ้า เออเออเอออะเจ้า เออเออเอออะเจ้า โอ้ยโอ้ยเจ้าแตงกวาเจ้าเล่นอะไรเออเออ
พ่อมดอะใจร้ายนี่แน่
เออเออ วิ่ง แตงกวาเจ้าเล่นพิเรนอะไรของเจ้าเนี่ยฮะ เฮ้ย ก็ อยู่ในหม้อต้มน้ำซุปแล้วเนี่ยไม่
บายบายพ่อมด
พ่อมดค่อยๆจมละลายหายไปในหม้อน้ำซุปใบใหญ่ใบนั้น ส่วนแตงกวาก็รีบวิ่งไปเอากุญแจ และไปช่วยเหลือไก่โต้งออกจากกรงขังได้สำเร็จ
พี่ไก่โต้งพี่ไก่โต้งฉันมาช่วยพี่แล้วเนี่ยกุญแจ พี่ออกมาเร็วมาเลย
เฮ้ยขอบใจมากเลยจ้าแตงกวาเธอเก่งจริงๆ
ถ้างั้นเรากลับบ้านกันเถอะนะไปเลยไป
ไปไปกลับบ้านกันดีกว่า
แล้วกลับบ้านกันกลับบ้านกัน
ไก่โต้งและแตงกวา พยายามหาทางออกจากป่าตลอดทั้งคืน เพื่อที่จะกลับให้ถึงบ้าน เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสองพี่น้องก็มองเห็นกระท่อมหลังน้อยของตัวเองสองพี่น้องดีใจมากจึงรีบวิ่งกลับไปยังบ้าน เมื่อถึงบ้านพ่อกับแม่ก็ต้องขอโทษไก่โต้งกับแตงกวาเป็นการใหญ่ พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อทิ้งลูกเอาไว้
แล้วก็ถึงว่าจะลำบากยังไงพ่อกับแม่ก็จะไม่ยอมทิ้งลูกเอาไว้อีกต่อไปนะจ๊ะ พ่อคะแม่คะต่อไปหนูจะเลือกกินแต่ของที่มีประโยชน์ค่ะ
ผมก็จะไม่กินขนมหลอกเด็กพวกนั้นอีกต่อไป
หนูด้วยค่ะ
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งครอบครัวก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข